สวัสดีค่ะทุกคนมีหลายคนเข้ามาถามกันหลังไมค์แบบเยอะมากเลยนะคะว่าเราควรที่จะเริ่มต้นอย่างไรก่อนนะคะ เพื่อทุกๆคนเนี่ยอยากก็อยากสร้างรายได้เนาะถ้าพูดถึงก็นี่เลยจ้ะวันนี้จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ขั้นตอนแรกนี่ก็คือหน้าหน้าเพจของเรานะคะ แล้วเราก็กดมาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ อันนี้เป็นอ่าโปรไฟล์ธรรมดานะคะ เป็นโปรไฟล์ของ เฟสบุ๊ค นะคะ บัญชีชื่อบัญชีหมายถึงอะนะ แล้วคราวนี้ก็เข้ามากดไอ้ไข่ปลาสามตัวนี้ แล้วก็กดเปิดโหมด สร้างมืออาชีพอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ นั่นแหละ แค่นั้นเองค่ะ แล้วคุณก็ทำตามเขานะคะ อย่างที่เขาเขียนไว้แล้วก็อธิบายไว้นะคะทำตามให้เสร็จเมื่อไหร่ปุ๊บ คุณก็เริ่มทยอยลงคลิป reels ตัวนี้ กดตัวนี้นะคะ